สวัสดีครับญาติธรรมทุกท่านกับผมนานอู๊ดเมืองลำปาง จะมากล่าวถึงพุทธภาษิตคำว่า พ้นทุกข์ได้เพราะคบสัตบุรุษเป็นปัจจัย ดังคำบาลีที่ว่า อชิตะ ภัพพาสัปปุริสาปัญญาตถาวุฒติภชนะตานังภชมาโนสัปปุริเส สัพเพหิปิทุกเขหิปมุจจะเจยัง คำแปล สัตบุรุษเป็นคนที่ควรคบ ผู้คบสัตบุรุษปัญญาย่อมเจริญได้แน่นอน ผู้คบสัตบุรุษย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ ความเป็นมาแห่งเถรีภาษิต สมัยเมื่อพระกีสาโคตมี ยังเป็นคฤหัสถ์ คลอดบุตรแล้วบุตรของนางตาย เกิดความโศกเศร้า อุ้มศพให้คนช่วยรักษา มีคนแนะนำให้ไปหาพระพุทธเจ้า ซึ่งพระศาสดาทรงรับสั่งให้หาเมล็ดพันธุ์ผักกาดจากบ้านที่ไม่มีญาติคนตายมาทำยาเพื่อให้บุตรของนางฟื้น นางหาจนอยู่จนศพที่เน่าก็ไม่พบ เกิดรู้สึกตัว ทิ้งศพแล้วเข้าเฝ้าฟังธรรม บรรลุโสดาปัตติผล แล้วทูลขอบวช บวชแล้วทรงสั่งสอนอีก ไม่นานก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ เมื่อท่านระลึกถึงความมีอุปการะของพระศาสดา จึงกล่าวภาษิตนี้ว่า สัตบุรุษเป็นคนที่ควรคบ ผู้คบสัตบุรุษ ปัญญาย่อมเจริญได้แน่นอน ผู้คบสัตบุรุษย่อมพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงได้ คนพาลคบสัตบุรุษ เช่นพระพุทธเจ้าเป็นต้นแล้ว ก็อาจเป็นบัณฑิตได้ เพราะจะได้ฟังสิ่งที่ไม่เคยฟัง ทุกข์ทั้งปวง เช่น ชาติทุกข์เป็นต้น กระผม ขอจบการบรรยายพุทธภาษิตคำว่า พ้นทุกข์ได้เพราะการคบสัตบุรุษเป็นปัจจัย ลงเพียงเท่านี้ ขอให้ญาติธรรมทุกท่าน มีความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใด ก็ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการด้วยเทอญ